因为点这个要时间的。
มาม่าสรนังคัจฉามิไม่หมดไม่ขยับนอนที่นี่
哦。
โอ้โหเอานี่
ไม่มีคนซื้อใครเทวดา
โอ้โหนี่ชาติหน้าชั้นใดหนีท่านไม่พ้นแน่นอนเลยเพราะว่าทำความดีด้วยกัน
เรียกพระนวะมาซื้อให้หมดจบเลย
ว่านะโมสามจบเอง ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
开心吗？Thank you very much.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
小心小心。哦，喂喂喂。
อิติสุขโต อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภูมิเทวาธรรมามิหังข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
น่าน่า ใหญ่เลย
ขอขมาลาโทษพระแม่คงคาขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ การเลยโยมนะอธิษฐานไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยโอเค uh, next next uh, one family the big one big one
小心小心小心，叶风叶风叶风
yeah boy boy
叶风呢？
โลก หัว อิติสุขโต
อิติสุขโต
อรหัง
อรหัง
พุทโธ
พุทโธ
นะโม
นะโม
พุทธายะ
พุทธายะ
ปฐวี
ปัตตวี
คงคาพระภูมิ เทวา ธรรมามิหัง
มีหัง
เรา
บายบายบายเยพงบาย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 กระทงบายบาย
Yeah.